ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบปะครูโคกในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปก็แดดครับเช้าฝนตกแล้วล่ะ คือที่ฝนคือที่ไกลไปแล้วล่ะขึ้นไปทั้ง เวียดนามตอนเหนือพอแล้วครับพี่น้องผมทั้งตอนใต้ของจีน เอามีข่าวด่วนมาบอกครับพี่น้องวันนี้ก็ที่เฝ้าอัดคลิปก็ได้นะครับอดล้นทน เบิ่งเอาช่องของครูโคกช่องของผู้เฒ่า <laughs> ว่าข่าวเนี่ยด้วยครับพี่น้องผม มีข่าวด่วนเมื่อสิบเอ็ดนาทีที่แล้วมานี่แหละครับข่าวด่วนจากต่างประเทศนะครับ ซึ่ง ข่าวจากทางเป็นทางการของรัฐบาลไทยยังเฉยตุยอยู่ครับ ข่าวกองเรื่องความมั่นคง ก็บ่ยอม ออกมาแถลงข่าว ให้ประชาชนพี่น้องได้รับทราบเป็นข่าวด่วนนะครับ เนื่องจากว่าทางสถานการณ์ใน ทางตะวันออกนะครับ ประเทศทางยุโรปครับบ่ว่าที่เป็นฝรั่งเศสอเมริอังกฤษประเทศต่างๆแหละครับทั้งอเมริกา รวมทั้งไอ้ประเทศทางเอเชียนะครับโดยเฉพาะจีน เวียดนามนะครับพนูไปเบิดแล้วล่ะครับนะ เดี๋ยวนี้มีคำสั่งจากทุกประเทศนะครับ ในด้านความมั่นคงสั่งให้ประชาชนในประเทศของเจ้าของเอง ให้รีบอพยพออกจากประเทศ อิหร่านโดยเร็วที่สุดนะครับ นะอิหร่านหรือผู้ที่อยู่อาศัยอยู่แถวเลบานอนหรืออิสราเอล ให้ออกจากประเทศอพยพผู้คนออกจากประเทศโดยด่วน เนื่องจากว่า นะข่าวของความมั่นคง คาดว่าจะเกิดสงครามในเร็วๆนี้นะครับจักสิแม่นมื้อนี้หรือมื้ออื่น ดังนั้นถ้าออกไปได้ก็ให้รีบออกทันทีนะครับเพราะว่าข่าว ของต่างประเทศเกี่ยวความมั่นคงนี่บ่ค่อยพลาดนะครับโดยเฉพาะจากฝ่ายข่าวกรอง พิเศษนะครับจากตึกเพนตากอนที่ทำการด้านความมั่นคงของ อเมริกา ได้ออกข่าวให้ประชาชนในประเทศของเจ้าของเองรีบอพยพออกจากประเทศอิหร่านโดยเร็วเพราะว่าสถานการณ์เกิดความขัดแย้ง มาตั้งแต่โดนละครับหลายเดือนเป็นปีละ ระหว่างอิสราเอล กับฮามาส อ่าแล้วกับเลบานอน รวมมาถึงอิหร่านเพราะว่าอิหร่านเป็น อิหร่านเป็น ลูกพี่ใหญ่ ของพวกเลบานอนของพวกเยเมนนะครับ เหล่านี้เป็นต้นแล้วครับนะ เกิดสิเกิดการสู้รบเร็วๆเพราะเนื่องจากว่า นะครับเนื่องจากว่าอิหร่านให้การสนับสนุนชาวฮามาสนะครับซึ่งเป็นชาวมุสลิมอยู่ในฉนวนกาซา บานี้ผู้นำทางการทหารนะครับผู้นำทางการทหารเบอร์หนึ่งนะครับของนักรบชาวฮามาส ที่ไปอยู่ อิหร่านถูกสังหารด้วยจรวดยิงเข้าไปที่บ้าน พักเลยนะครับ นะเสียชีวิตนะครับชาวฮามาสก็ เสียใจนะครับศึกมันสิระเบิดอยู่แล้วแต่ไปเกิดอยู่ที่อิหร่านอิหร่านซึ่งเป็นที่พักให้ที่พำนักพักพิงกับหน่วยรบของฮามาสเหล่านี้นะครับซึ่งสนับสนุนกันแบบเป็นทางการอยู่แล้วนี่ ก็คาดว่าที่เอาขึ้นนะอิสราเอลพร้อมที่สิบุก ดังนั้นข่าวความมั่นคงต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องก็บอกกันต่อๆไปนะครับแชร์คลิปในบริเวณเล่นนะครับพี่น้องผมถึงแม้ว่าทางรัฐบาลไทยเป็นที่บอกมากก็ตามแต่คู่ขอเขาไปเบิง ถึงแม้ว่ารัฐบาลไทยที่บอกมาประกาศข่าวเรื่องการให้อพยพคนไทยออกจากอิหร่านเลบานอนและก็อิสราเอลโดยด่วน นะครับ ถึงแม้ทางการไทยที่บ่ประกาศแต่ว่าคู่โคกเขาไปเบิงในเว็บไซต์นะครับแล้วก็ติดตามข่าวต่างประเทศ บางข่าวมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับบางข่าวเป็นภาษาจีนนะครับ ก็พยายามแปลเอานะครับจับใจความได้ว่าสิเกิดสงครามเร็วนี้ให้รีบอพยพออกจากพื้นที่อิหร่านในประเทศอิหร่านโดยเร็วรวมถึงเลบานอนและอิสราเอล นะครับและประกาศประกาศให้ฮู้อีกว่าสายการบินทุกประเทศ สิเศร้าหยุดบินนะครับหยุดบินแล้วตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับไม่ได้ผ่านน่านฟ้าของอิหร่าน เลบานอนและอิสราเอลแล้วนะครับ ดังนั้นก็บ่ฮู้ว่าคนไทย หรือคนต่างประเทศที่บ่แม่นคนอิหร่านเลบานอนหรืออิสราเอล สิออกหนีจากประเทศได้จังไดเพราะว่ามันบ่มีสายการบิน สายการบินเขาหยุดบินแล้วครับ ก็แสดงว่าสงครามเนี่ยกำลังเกิดนะครับเมื่อสงครามกำลังเกิดพี่น้องประชาชนก็ ส่งข่าวกันต่อๆไปก็แล้วกันนะครับถ้าผู้ใด ฮู้ว่ามีญาติพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศเหล่านี้นะครับ สิเป็นถือว่าพี่น้องเนี่ยทำคุณงามความดีรักษาชีวิตของ คนของประเทศ ของแต่ละประเทศบ่ว่าที่เป็นลาวไทย หรือผู้ที่ได้ฟังคลิปนี้ทั้งต่างประเทศนะครับก็ให้ได้รับรู้กันแล้วกันก็เลยครูโคกเลยออกมาอโลโปข่าวบอกซะว่าพี่น้องผม อ่าอันนี้เป็นข่าวด่วน เอาเศร้าด่วนแล้วก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับค่าเงินบาทครับปัจจุบันนี้ ขอแจ้งให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยนะครับหรือต่างชาติ หรือสปป.ลาวได้รับทราบนะครับถ้าผู้ใดอยู่ในถิ่นดินแดนแห่ง
แนวคิดที่
ห่างไกล
ล่วงหน้า
อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนี้นะครับเงินบาทอ่อนตัวลงจักหน่อยนึงนะครับเมื่อวันที่สองเมื่อวานนี้แหละครับเงินบาทอ่อนตัวลงประมาณสามสิบ
คน ไม่รู้ทำอะไรโดนด่าตลอด ก็มี สิ่งที่ อยากให้ทราบ
สามสิบสามกีบนี่แหละครับนะแต่คิดเป็นเงินกีบแล้วนะครับ ยังบ่ถึงร้อยกีบนะครับ เงินลาวก็ถือว่าเงินลาวแข็งค่าขึ้นนะครับ จะใช้เงินกีบนี่ มาแลกเงินบาท ไทยนี่ก็ต้องใช้น้อยลงแล้วนะครับก็อยู่ประมาณนี้อัตราเท่าไหร่ที่ครับ
มีคำสั่ง
เรทของธนาคารที่เพิ่นตั้งไว้ก็คือ
เพราะฉะนั้นนี่
อัตราแลกเปลี่ยนนะครับซื้อเขาประมาณหกร้อย
โดยกฎหมายไม่ใช้
หกสิบแปด จุดสามหนึ่งกีบ
ไม่ใช้เงินสกุล
ต่อหนึ่งบาทไทยนะครับ
ตรานั่นเองนะ
แต่ว่าขายนี่
ถ้ามีการห้ามต้องมีบทลงโทษนะครับ
หกร้อยแปดสิบเอ็ดจุด หนึ่งสาม
กฎหมายแปลว่าห้ามโดยกฎหมาย
กีบนะต่อ
โดยกฎหมาย
หนึ่งบาทไทย
ใครอยากจะฝ่าฝืนเลย
อันนี้เป็นคือของธนาคารเรทของธนาคารนะครับธนาคารกลางของสปป.ลาว
ผิดกฎหมาย แต่แค่รณรงค์นี่ยังไม่มีข้อห้ามยังมีกฎหมาย
แต่ถ้าไปแลกอยู่ร้านค้าทั่วไป
เขาเขาจึง
นะพี่น้องจะได้อยู่ในราคา
ยังใช้ตลาดอยู่
เจ็ด
ในบ้าน
เจ็ดร้อยกีบต่อหนึ่งบาทก็เท่าเงินหนึ่งบาทก็เท่ากับเจ็ดแสนกีบนะครับพี่น้องผมนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันถึงวันที่สามมื้อนี้ครับที่
โดยเฉพาะ ไทย เราจะให้
ในคลิปนี้จะมานำเสนอ
ครูโคกนั่ง ทำคลิปอยู่นี่แหละครับช่วงบ่ายๆนี่นะครับ
ใจว่าพ่อค้าแม่ค้า
ว่าจะบอกเรื่องเครียดมาบอกว่าพี่กำนองในช่วงบ่ายแล้วก็มีข่าวด่วนกับว่าก็เลยแจ้งไปก็จะได้ตื่นตระหนกครับแจ้งแจ้งกันไป
อะที่อ่อนค่า ลาวในช่วงหลายปีค่ะ ส่งผลให้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
นะครับพี่น้องผม วันนี้คือสถานการณ์ทั้ง
ดิ้นรนเข้ามาทำงานในฝั่งไทยนะคะเพราะว่าได้ค่าเงินที่สูงกว่า
เศรษฐกิจทั้งลาวแล้วก็ ภาวะสงครามทั้งตะวันออกนะครับ
ไม่ติดระบาดไปพูดคุยกับกลุ่มแรงงานหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใน
พวก อิหร่านอิรักนะครับพวกนี้แหละครับพี่น้องผม
แรก เรื่องราวของ
ตามที่เสนอข่าวที่ครูโคกว่าให้ฟังนี่แหละอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับพี่น้องผม
นะคะเพราะว่าเขาแบกทั้งความฝันและความ ทำงานในบ้านเรา
ที่นี่สำหรับผู้เฒ่าไทยวัยสูงอายุ การที่คบหาสมาคมกับผู้ใดกันที่เข้าไปเนี่ยครูโคกบ่ได้ห้ามแล้วครับก็เข้าไป
แรงงานชาวลาวที่ผ่านการตรวจเอกสารการตรวจค้น
นะครับเพราะว่าไทยลาวมันเป็นเพื่อนคือ
ก็จะมีรถตู้จากบริษัท
เป็นญาติพี่น้องกันนะครับแม้นว่านโยบายหรือ
มารับแรงงาน จะส่งต่อไปยังศูนย์
ลัทธิการปกครองของแต่ละประเทศมันที่อยู่คนละขั้วก็ตาม
สำนักงานจัดหางานจังหวัดหนองคายค่ะ
นะครับแต่ประชาชนก็ยังเป็นพี่เป็นน้องนะไปมาหาสู่หาแกนกันคือเก่าเหมือนเดิม
หญิงคนนี้มาจากจำปาสักทางตอน
สำหรับไอ้หนุ่มสูงวัยไทยกะ
มาทำงานรับจ้างรีดแผ่นยางพาราที่นครศรีธรรมราช
การเข้าไปเนี่ยก็เตรียมตนเตรียมตัวคือครูโคกว่านี่แหละครับพี่น้องผมเตรียมยุคเตรียมยาไปน้ำเนี่ยละ
ครั้งแรกที่มาทำงาน ในรูปแบบ
<laughs> สนุกว่าพี่น้องผม
ตกลง
ถ้าผู้ใดมีโรคประจำตัวก็ได้
รัฐบาลไทยและลาว
นะครับ
มีค่าดำเนิน่การ
สวนใหญ่แล้วมีแต่หนุ่มสูงวัยแล้วไปจีบสาวลาว
ต่างราว
ถามว่ามีมองไปครูโคกมีคลิปให้เบิ่งครับพี่น้องผม
เก้าพันบาท แต่นายจ้างเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด
อยากแนะนำให้ไปถ้าเบื่อที่สวรรค์เขตก็บ่ว่าบ่ให้ไปเด้ครับไปผู้ใดจีบแถวสวรรค์เขต
ว่าจะมี
ก็มีครับก็ไป มันบ่มีแต่แค่บ้านโคกใหญ่บ้าน
สิเอาเท่าใดแม่เฒ่า
พินไต้บ้านนี่หยังแน่นี่แถวนี้เด้ครับมันออกไปทั้งเมืองนองทั้งเซโปนทั้ง อ่า นี่หยังก็ลักที่เท่าไหร่ที่ติดกับเวียดนะครับอ่าทางตะวันออกของ แขวง สวรรค์เขตแถวนั้นยังเป็นที่พื้นที่กันดารอยู่ครับ แต่ผู้สาวเผาโอ้จำบ่ได้เลยครับบันเผาตาโอ้ยเผาบลูเผาหยังกันยังมีอยู่ บนดอยครับพี่น้องผมมันเป็นดอยมันเป็นภูเขาแถวนั้นนะครับการทำนานี่ยากบ่ค่อยได้ทำการทำงานทำนาดอกครับเพิ่นสิปลูก เขาน้ำดอยเอานะครับอันนี้จะไปสวรรค์เขตก็จะไปเบิ่งทิวทัศน์สวยๆงามก็ไปทั้งเมืองนองพุ่นละครับ บุญถามว่ามี ผู้ใดบ่มีผู้พานำเที่ยวนำไปอย่าไปจีบสาวแถวนั้นตามชนบท ใสซื่อนะครับ แล้วก็พอที่ว่ากันรู้เรื่องกันติดต่อครูโคกมาครับติดครูโคกที่ติดต่อ ผู้นำเที่ยวให้ได้แบบว่า บ่แพงนะครับว่าถ้าท่านไปเนี่ยมีค่ารถพาเข้าไปบ่หรือมีรถส่วนตัวเข้าไปบ่ แต่ครูโคกมีคนของครูโคกอยู่สวรรค์ในเขตที่พานำเที่ยวแถวนี้นะครับพี่น้องผม
เป็นน้องไล่
บ่ต้องห่วงครับติดต่อครูโคกมากก็แล้วกันเด้อ นะครับสำหรับผู้ที่ไปแถว ทางตะวันออกของเมืองน่องไปพุ่นนะครับหรือใครอยากไปทั้งเซกองก็ไม่มีปัญหาครับไปเมืองท่าแตง นะครับอันนี้ครูโคกกับหูจักมากีครับยูทูบเบอร์ แล้วก็พี่น้องอยู่ทั้งท่าแตงทั้งดากจึงหลายคนอยู่ครับแต่อยากไปทั้งพี่ก็ติดต่อครูโคกมานะครับมีคนมารับ พานำเที่ยวรักประกันความปลอดภัยนะครับบ่เป็นส่งเสริม เอ่อบ่แม่นว่าได้ยุให้ไปเที่ยวเด้ครับผู้ใดต้องการที่ไปคนที่ไปมันห้ามใจกันบ่ได้อยู่แล้วล่ะครับแต่มักสาวมาบ่พอเนาะ อยากไปเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกสบายอีหยัง ต่างๆนี่แหละนะ safe safe ท่านไปก่อนเนี่ยติดต่อครูโคกมากก็แล้วกันสำหรับ
ไปเอามักสลีอีกเด้อ
หนุ่มสูงวัยไทยนะครับหรือบ่สูงวัยก็ตามไปอยากเข้าไปเที่ยวครับพี่น้องผม ถ้าผู้ใดเบื่อความเจริญในประเทศไทยที่มันจำเจซ้ำซากเสียงรถยนต์อื้ออึง ถนนมีสี่เลนแปดเลนก็เบื่อ โรงงานเบื่อ
กินสลีเด้อ
เอ่อ ความจำเจ
ฮ้อน
แออัดของ
กินพวก
สังคมสมัยใหม่อยากไปเบิ่งชมธรรมชาติสูดอากาศอันบริสุทธิ์ ต่ออายุให้ยืนยาวต่อไปก็ติดต่อครูโคกมากก็แล้วกันครับอยู่ทางแถวลาวใต้นี่นะครับปากเซ่ครูโคกถนัดอยู่ครับ แต่ว่าทั้งเซ่กองบ่เคยไปครับไปได้ไกลแค่เมืองท่าแตง บนถึงเมืองดักจึงซ่อมนะครับพี่น้องผม <laughs> มันไปยากบ่กล้าเสี่ยงครับพี่น้องผม
ดีกินเนาะ
เออนี่ละ นะ บาดนี้นอกจากนั้นแล้วอยากขึ้นไปทางเหนืออีกก็บ่เป็นหยังครับครูโคกที่บ่เว้าถึงเมืองปากเซ่บ่เว้าถึงเมืองวังเวียงเมืองเวียงจันทน์นะครับเพราะว่าดินแดนแถวนี้มีแต่คนรวย คนในเมืองนะครับแล้วก็นักลงทุน นะเขาบ่เป็นมิตรกับเฮาปานใดดอกครับนะเป็นหยังก็บ่เป็นมิตรคนกรุงเทพเป็นแบบใดคนเวียงจันทน์เป็นแนวนั้นล่ะครับเมืองปากเซ่ก็เป็นแนวนั้นล่ะ เมืองวังเวียงก็เป็นแนวนั้นล่ะครับ นะนิสัยใจคอก็ได้นะครับ บ่ค่อยเป็นอันนี้ปานใดถ้าอยากไปเป็นพี่เป็นน้องต้องมีคนนำทางเด้ครับ มีคนพาไปภาษาวอบ่คือกันครับ
เป๋าใหญ่แท้
มีหม่องหนึงอีกนะครับคือเมืองชัยบุรีครับอยู่แถวๆขันขึ้นไปทั้ง ชัยบุรีนี่
มาแล้วผู้ อ๋อ
มันสิเหนือ อยู่เหนือเวียงจันทน์ขึ้นไปอีกเด้ครับอยู่ทั้งภาคเหนือของประเทศสปป.ลาว ถามว่าข้ามไทยได้บ่ข้ามได้ครับไปข้ามที่เชียงรายก็ได้ข้ามแถว
บ่มีหยังดอกมี
เอ๊ะจังหวัดเลยก็ได้น่าจะได้ครับนะไปข้ามแถวด่าน
เออไปตาอะไรวะ
ชายแดน ที่จังหวัดเลยก็ได้นะครับเฉียดๆขึ้นไป
ชนกันบาดนี้
นะครับเพราะเพราะว่าจังหวัดเลยของประเทศไทยมันที่อยู่ เอ่อคอนไปทางเหนือของไอ้มันติดกับภาคเหนือของประเทศไทยแหละครับแล้วก็คอนไปทางภาคเหนือของสปป.ลาวขึ้นไปแขวงชัยบุรีนะครับที่ข้ามแถวหนองคายก็ได้คือเก่าแหละครับบ่ไกลนะครับ
ร้านไผ่ไม่เท่าเลยได้นี่
อ่าบ้านนี้
เขาเราหัวฝัน
ไปเบิ่งเสามงครับอยู่แถวดอยนะครับนั่งทุ่งยากปากหมองลักษณะพื้นเพของเสามงนี่
ทางด่าน
มงแท้นี่นะครับพี่น้องผมภาษาเก่าๆที่คนรุ่นเก่าเพิ่นใส่เนี่ยยังใส่ภาษาจีนเลยครับ เสื้อสายเพิ่นก็ออกเป็นตีตีแหละครับเป็นจีนจีนบ่ว่าที่ผู้ยิ่งผู้ชาย ผู้ใดอยากได้ผู้สาวจีนผู้ใดอยากได้เมียจีนนะครับเป็นแบบเป็นออกจีนน่ะ ไปเบิ่งสาวมงแถวชัยบุรีครับพี่น้องผมไปมันถือเมืองเลยล่ะ
ให้แล้วลูกสาว
ครูโคกก็มีไก่อยู่หันอีกคือกันครับไก่ที่บ่ได้คิดราคาปกติราคาไก่ไปเที่ยวแต่ละมื้อมันแพงเลยครับแต่ครูโคกมีถูกกว่านั้นมีวิธีการติดต่อครูโคกมากก็แล้วกันสาวมงเป็นตาหักครับเดี๋ยว ที่ให้เบิ่งครับเบิ่งนี่ล่ะเบิ่งตามคลิปนี่ล่ะที่ครูโคกเอาอัดถ่ายมาจากทีมงานของครูโคกนี่ล่ะ
แม่นแล้ว
อ่าสาวนั่นสาวนี่ไปเบิ่งสาวมงเผาอิวเมียนนะครับ สวยงามน่ารักนะตาตีตี ผิวขาวขาวขาวมาแต่กำเนิดครับพี่น้องผมอืมผู้ลางคนก็เคยเข้ามาทำงานอยู่เมืองไทยนำเนี่ยขนาดอยู่ภาคเหนือเขาก็ได้แทนที่จะไปทำงานอยู่จีนหรือเวียด แต่ยังเขามาทำงานอยู่ที่ไทยนะครับแต่พี่น้องก็คิดเอาเองก็แล้วกันเนาะอันนี้คือความเป็นไปเป็นมา ไปเบิ่งความน่ารักนะครับ
งามเนาะเรา
แต่ว่าคันครูโคกพ่อแบบนี้แหละครับ
เอาเท่าไรไม่เท่า
<laughs> แบบในคลิปนี่ครับ งามปานนี้นะครับคันเขามีใจเขาคู่โคกหมดตายเป็นตายครับเบิดเป็นเบิดทุ่มเป็นทุ่มแมนบอหัวหน้าสมบูรณ์ ถ้าไปอยากเอาคนมักเมาไปนำกับท่านสมเพชรนี่นะกับ หัวหน้าสุภาพผมนี่นะ <laughs> คนรูปหล่อเออ สุดท้ายประทีปบ่ให้ไปน้ำดอกรอเกิน <laughs> มันจะไปงำงูโงกเออ
อ้วนขนาดเลย
ไปร่วมกันคือสีมวลครับไปเที่ยว มันธรรมชาติอยู่แถวชัยบุรีนี่ครับ มันจะมีภูเขา มีป่าไม้ เบิ่งจังหนึ่งนะครับคือจะกันก็ประเทศจีนเป๊ะเลยธรรมชาติอากาศนะครับ วิวทิวทัศน์ทั่วไปบ่ต้องไปไกลถึงจีนครับไปไชยบุรีนะครับแขวงหนึ่งของลาวนี่แหละครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นะมักผู้สาวกับไปจีบผู้สาวบัดหาเขา
มีกิน
สนใจเฮานะแต่ถ้าเขาว่า เออเอาไปคุยกันเบิ่งกันแล้วกันนะครับเพราะสิเอาสาวรุ่นใดนะครับ ส่วนคู่โคกนี่ บ่มีความหวัง หนึ่งเท่าสองผู้ให้นี่ บ่มีดอกบ่มีหวังนะครับอยู่ไปเจ้าของผู้เดียวจังซี่ล่ะไปติดต่อไผเขาก็สิบ่สนดอกคือ เคยติดต่อสาวหนึ่งไปว่าสิจีบเขาเอิ้นว่า สบายดีพ่อว่าสัน <laughs> พี่น้องผมเอ้ย มาเบรกกันจึกแนวนี้เนาะบานเสร็จเลยครูโคกบ่กล้า <laughs> บ่กล้าแชทตอบทักไปอีกเลยนะครับอุ้ย <laughs> ตอนนั้นว่าเออสบายดีพ่อว่าสันก็ว่า ตายแล้วบ่ หลับเป็นหลับครับพี่น้องผมยังสิไปจีบผู้ใดจังสิสม <laughs> ยังสิสมจิตสมใจเจ้าของมันก็เฒ่าเนาะจังสิว่าจังใดนะครับ อิสา
เมื่อแล้วแหละน้อง
ป๋าแสวงครับ ป๋าแสวงนี่ผมเป็นรุ่นน้องป๋าแสวงอยู่หลายปีอยู่เลยครับ นะอายุที่บอกอันที่บอกตามนี้แต่ว่าหน้ามันเฒ่าซื่อดอกนะครับ <laughs> แต่ว่า ป๋าแหวงนี่ เลยกล้าลุยนะครับแล้วก็มีคนมักคนหักเราซ้ำเด้ นะครับแต่ว่าคนมักคนหักเราที่เป็นผู้จังไหนก็
น้องกัน
คือพี่น้องเห็นนั่นแหละลักษณะท่าทางก็ได้
เหมือนนั้นเรา
หน้าตา
มาเนี่ย
อุปนิสัยเป็นแนวใดก็คือท่านผู้ชมทั้งหลายในช่องครูโคกได้เบิ่งได้แย่งกันละมันเป็นแนวใดนะครับ ส่วนป๋าตองนี่บ่อื่นดอกครับนะป๋าตองลพบุรีบ่อื่นดอกผู้สาวน้ำก้นเป็นหวดอยู่ว่านี่ไหม ครูโคกไปนี่บ่มีดอกครับผู้สาวยางน้ำก้นคือแบบป๋าตอง
บ่ได้ให้ตัวสูงๆอ่ะ
เออถ้าซื้อ อาหารการกินไปน้ำกันที่มีหมาล่ะครับแล่น้ำก้น <laughs> ผู้สาวก็สิบ่มีดอกแล่น้ำก้นโอ้ยเกิดมารูปธรรมนามธรรมได้แต่ทำใจพี่น้องผม โอ้ยคันคิดว่าปานนั้นคือบ่ไปบวชทั้งคู่โคกวันยังสิมาว่าจังซั่นดอกครับพี่น้องผมใจมันยังไปอยู่นั่นนะใจมันยังต้องการแสวงหาความฮักความอบอุ่นบ่อยากอยู่โดดเดี่ยวเปลี่ยวเอกานะครับลูกเต้าซั่วสิไม่ยำไม่เยี่ยมแต่แต่ละเทื่อกับอาทิตย์ละเทื่อ บางที่ก็สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งจังมาเนี่ยมันอยู่ผู้เดียวเนี่ยครับมันเหงาเนี่ยครับ <laughs> เห็นใจคนเหงาเนี่ยเด้ออย่าสิพึ่งว่าโอ้ยมันเป็นคู่แน่ไหนหมอนี่ผมว่าคู่ก็คือคนนั่นแหละครับ <laughs> พี่น้องผมผมมีชีวิตจิตใจมี เลือดเนื้อ เออมีความต้องการคือหมู่คนบนทุกคนนั่นแหละนะครับเออถ้าหมู่เพิ่น เออคืนนี้สี่หาผู้โคกกับสี่หาคือกันละลูกไม่เหี่ยวอ่ะ
ไปเยี่ย
<laughs> พี่น้องผมเออจังสิว่าอันนี้เว้าซื่อๆเลยครับบ่ได้
เนาะความหมาย
บ่ได้บ่แม่นคำบ่สุภาพเด้
ว่ามันก็ได้หมดเนาะบ่ลาวไทย
<laughs> เออบ่ได้หมายถึงหยังหรอกนะครับ
เวียดนาม
<laughs> นั่นบ่ว่าสมบูรณ์ โอ้ยคนมักเมาเออมักนิสัยคักกะละปานใดที่เห็นหน้าเจ้าเนาะคนมักเมาเอ้ยเนี่ยสิพาเจ้าไปจีบสาวนี่
บ่แม่นว่า ใส่มักเบิดน้อง
เออ กับท่านสุภาพ
ไปร่วมกันแบบนั้น
แต่ว่ารอเกินมันท่าน เอฟ สิบสี่ ได้บาดนี่โอ้ยอยากให้ไปนำอยู่แต่ว่าย่านเพิ่นไปงำนี่ล่ะมองนี่ไปงำก็หมายถึงไปอิหยังภาษาไทยเอิ้นว่าหยังน่ะไปงำ
ดราม่าเด้อ
<laughs> บอกผู้พวกเนี่ย
เด้ออัน
เออเว้าล่าอะไรกัน
บ่แม่นน้อง
หลงไทยคือกันเด้ <laughs> เอาอยากจะไปน้ำสู่กูทุกคนไปเป็นคณะถ้าครูโคกจัดทัวร์ขึ้นมาไปน้ำครูโคกบ่นะทุกกูคนก็ได้ไปเป็นคณะทัวร์แล้วมันเดินทางง่ายนะครับตรวจพาสปงสปอร์ตเนี่ยมันก็บ่ยาก
เองเลย มันก็ คำปังน้อยหน่อย
นะเป็นคณะทัวร์ อ่าพากันไปอ่า
น้อง มักน้องหรือว่า
พูดละ <laughs> ผู้หญิงก็ไปนำได้เลยครับผู้เบิ่งผู้แสผู้สาวสำน้อยอยากไปเบิ่งธรรมชาติสวยงามหรืออยากไปเป็นนางเอกหน้ากล้องให้ครูโคกก็ไปนะครับแต่ถ้าไปเป็นหมู่เป็นพวกอีหลีต้องขออนุญาตด้วยครับ ครูโคกต้องขออนุญาตถ่ายท่านลงคลิปด้วยครับนะ <laughs> ขอแม่มีอยู่หมองนี่ไปเที่ยวหมองไหนครูโคกติดตามสัมภาษณ์ทุกคู่คนเลยนะครับพ่อใหญ่พจน์รู้สึกจังไดถิ่มสร้างมาเที่ยวกับผมนี่ที่ว่าจังซี่นะ <laughs> คนบอกว่ารู้สึกจังไดเลยเหรอผมผู้สาวสิไป นำไปสัมภาษณ์นะครับไปพักหม่องไหนก็ได้ <laughs> ถ้าอยากไปครูโคกเก็บเงินเก็บทองได้พี่สมานนะครับน้องมานพขึ้นมาจากกรุงเทพเมื่อใดก็บอกครูโคกเด้อสิไปอยู่ว่าซั่นก็ส่งข่าวมาคอมเมนต์มาก็แล้วกันไปไปเป็นไปได้อย่าตัวกันเด้ เออ <laughs> ครูโคกมีหลานนะครับเขาทำบริษัทท่องเที่ยวอยู่บ่แพงนะครับสบาย เออสบายสบายตอนกลางคืนมาถ้าไปเวียงจันทน์นะครับหรือถ้าไปแถว อ่ายังเกาะชัยบุรีมันก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมีสถานที่พักตอนกลางคืนนี่มันสิมีแม่น้ำนะครับแพอาหารที่อยู่ในอยู่แม่น้ำตอนกลางคืนนี่ไฟมันสิเปิดแบบบุ้ยสลัวสลัว แสงสีพี่น้องเอ้ยนักร้องมาขบขับกล่อม เอานักร้องมาอย่างไรผู้ชายหรือผู้หญิงก็บอกเขาเขาสิมา
เวลาสัญญาณ
มาแล้วเป็นยังไงบ้างนี่
โอเคแล้วว่ะ
เขาร้องเพลงให้ฟังครับอยากฟังเพลงไทยเขาก็มีเพลงไทยให้อยากฟังหมอลำบ่ครับหรือจังหวะซิงซิงบ่เออสวยขยี้ใจบ่เขามีให้เบิดนั่นแหละครับ
สัญญาณ
ถามว่าต้องการเนี่ยเขาร้องเขาร้องเองเลยครับนะร้านที่เขาไปนี่ครูโคเคยไปแม่น้ำงึมเวียงจันทน์ อ่าขึ้นเวทีร้องแล้วครับอยู่ในมันเป็นห้องอยู่เรือนแพเนาะเหมาเรือนแพเลย โอ้ยพี่น้องตอนเต้นมันดีครับเด้
มานั่ง
ตอนเต้นตอนดีเป็นอย่างที่ มันอยู่ในน้ำแม่ <laughs> มันบ่แข็งคืออยู่บนพื้นเด้ครับมันเวลามันนี่เห็นไหมเวลาเขาย่างเขาโยกตัวมันก็ มันก็บ่แม่นบ่ยวบเยียบยวบเยียบเป็นตาย้านเด้ แต่ผมรู้สึกว่ามันนิ่มๆดีไหม <laughs> ร้านอาหารเขานะเอาละพี่น้องเอ้ย แต่ตามนั่นละแต่อยากไปม่วนครับไปม่วนกันจังมือก็ดีคือกัน
นั่งเล่น
แต่ว่าผู้ที่ไปบ่ได้ผมรู้จักอยู่หัวหน้าสมบูรณ์ผมเนี่ยอยู่ภูเก็ตพุ่น <laughs> ผู้สาวคนที่บ่ให้ไปผู้สาวคนหักหักโพดหักโพดหักจังไดก็มาหักโพดโพดเลย นะผู้สาวใดก็บ่บอกหรอกครับชื่อว่ามื้อเกือบออก <laughs> เกือบตายเนาะนี่หัวหน้าสมบูรณ์เลย <laughs> แล้วแต่ว่าพี่น้องผมอยากไปเที่ยวแต่ว่าถามว่าครูโคกอยากไปไสครูโคกอยากไปไชยบุรีทางภาคเหนือ
ยังบ่มืด
ไปเบิ่งสาวมงเผ่าอิวเมียนนี่นะครับ นะมันคืองามหายแท้ขาวกะขาวพี่น้องเอ้ย เบิ่งซื่อๆดูว่าเออเบิ่งซื่อๆแล้วก็มาอ่านกิน <laughs> อ่านหมายถึงว่าอ่านวาดฝันว่าโอ้ย
ไปแล้ว
อยากมีเมียสำหน่อยสำนี่เด้ ฝันไปคือนอน <laughs> กลางเว้นนี่แหละครับพี่น้องผมเออ ทำนี่กับพ่อดอกเออผู้เฒ่าเออ แต่ว่าพี่น้องผมพบพ่อมันนี้มีข่าวด่วนก็เลยรีบมาบอกสู่ฟังแล้วก็แถมด้วยว่าเออแต่อยากไปเที่ยวลาว ก็มีไกด์ให้ไปหรืออยากไปเป็นหมู่คณะก็ติดต่อครูโคกมานะครับ เอ่อ
แน่นอนว่าเขาเจ้าบ่อยากให้เมือ
อ้ายครูโคกอีกผู้หนึ่งก็บ่เป็นอ้ายแท้เด้ครับอ้ายฮักกันเพิ่นเป็นผอ.โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งครูโคกอยู่อีกโรงเรียนอีกแห่งหนึ่ง
จั่งใด
ตอนนี้เพิ่นเกษียณไปแล้วอ้ายฮักผู้นั้นนะครับเพิ่นยังทำหน้าที่
กินข้าวหุงข้าว
นำเที่ยวอยู่ครับจัดท่องเที่ยวโดยเฉพาะสปป.ลาวนี่ไปประจำนะครับ เอ่อผอ.โรงเรียนผู้นั้นนะครับบ่บอกชื่อเดียวเพิ่น ย่านเพิ่นว่าให้นะครับเพิ่นแฮงด่าครูโคก <laughs> เก่ง เอาเอาเป็นว่าพ่อพี่พ่อน้องสำหรับมื้อนี้ก็ ม่วนซื่นซำนี้แหละครับพี่น้องผมคลิปที่แล้วดิจิตอลวอลเล็ตนั่นครูโคกเว้าอีหลีนะครับนั่น ระมัดระวังดีๆผู้ใดลงทะเบียนไปแล้วนั่นนะครับ ถามว่าเป็นกรมการปกครองขายข้อมูล
อยู่ก็อยู่
อาจจะเป็นกรมสรรพากร ถ้าบ่เป็นสรรพากรก็เป็นธนาคารเลยครับ
เพิ่นยังให้อยู่เล่นน้ำ
นะจังมองไหนได้บานเมื่อข้อมูลมันถือหัวไหลเขาจอได้เพียงคนเดียวเท่านั้นแหละครับ ล่มทั้งระบบครับ
ไปเลย
นะไปเบิดละบาทนี่สมมุติมีคนโอนเงินมาให้ลูกเต้าโอนเงินเขาบัญชีเขา เขาจะตั้งระบบไปก่อนนะครับพี่น้องเนี่ยว่าสิจบเลยเด้
เออรถ
เอาแบบสำคัญก่อน ไอ้พวก เอ ไอ เอ้ยไอ้พวกสปายแวร์ ไอ้พวกแฮกเกอร์พวกคอลเซ็นเตอร์นี่
สิเป็นหยังวะ
เขาเก่งครับเขาสิตั้งระบบถ้าเขาเขาได้ข้อมูลเขาแล้วเขาสิตั้งระบบว่าถ้ามีเงินเข้าในบัญชีของเราตัวนี้นี่ อ่ามันจะให้ ทำโดยอัตโนมัติว่าบัญชีถ้ามีเงินเข้าบัญชีเราเนี่ยมันจะถูกโอนไปยังบัญชีอื่นภายใน หนึ่งวินาทีภายในหนึ่งวินาทีเท่านั้นถ้าเงินเข้ามาปั๊บ มันสิโอนต่อทันทีเลยครับเงินเหล่านั้นมันสิบ่อยู่กับบัญชีธนาคารเฮามันสิถูกโอนต่อไปยังบัญชีอีกสามสิบห้าบัญชีเป็นอย่างหน่อยอันนี้ได้รับความรับรอง
สงสารหลานเนาะ
จาก ตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับตำรวจไซเบอร์
ตอนแรง
ที่แจ้งข้อมูลในครูโคกซึ่งเป็นลูกหลานที่เฮ็ดงานอยู่ไซเบอร์อยู่กรุงเทพแหละครับเป็นตำรวจไซเบอร์นี่แหละ
จำเป็นต้องไป
บอกว่าอันตรายอยู่คือกันนะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่ารัฐบาลมีวิธีการป้องกันจังใด
รอดหมู่
นะครับการระมัดระวังดีๆก็แล้วกันบ่ได้เบรกโครงการของรัฐบาลได้อยากให้พี่น้องได้คือกันแต่ว่าการได้มานี่มันปัน มันเสี่ยง รัฐบาลบ่น่าเฮ็ดอีหยังที่มันเสี่ยง
เจ้าพร้อมแล้วบ่
กับพี่น้องประชาชนเลยน่ะนะคือบ่เฮ็ดง่ายๆ
เอา
โอนเงินสดเข้าบัญชีแบบพ่อใหญ่ประยุทธ์นี่เลย
เพิ่น
นะครับมันก็ลุงพ่อใหญ่เพิ่นว่าลุง
กำลัง
ลุงยุทธ
ว่าซั่น
<laughs> ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานี่ นะลุงตู่นี่มันสิง่ายกว่า เอามันสิบ่คือกันบ่คู่โคกผู้คนก็สิเถียงนะครับบางคน
เฮ็ดได้บ่
ไม่ครับ บัญชีธนาคารที่รัฐบาลพลเอกเอ่ออะไรนะ เมื่อกี้ห้วยห้ามาลุงตู่น่ะ ที่ท่านโอนก็มันเป็นข้อมูลบุคคลไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นอยากจะโอนให้นายกนามสกุลขอ มีข้อมูลก็โอนให้เขาเฉพาะรายเป็นรายๆไป ส่วนดิจิตอลวอลเล็ตนี่ให้เขาโครงการเบิดทุกคนนะครับห้าห้าสิบล้านคนให้เขาไปเบิด ห้าสิบล้านคนเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดในโครงการเดียวในบล็อกเชนเดียวกัน
อาจจะแม่น
ทั้งหมด นะครับถ้ามีผู้ใดผู้หนึ่งในห้าสิบล้านคนนี่
เรามาพักที่ท่านกันเอง
โดนเขาแฮ็กข้อมูลได้โดนสปายแวร์เข้าไปทำลายมันจะไปหมดทั้งระบบห้าสิบล้านคนเลย ส่วนโครงการของ
กันห้าคน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ มันจะมีเฉพาะราย และแต่ละรายนั้นนะครับ ระบบเซคเอ่ออะไรนะ ไซเบอร์ อ่าเอาคู่โขมาติดระบบไซเบอร์ระบบป้องกันความปลอดภัยของธนาคารแต่ละธนาคารมันป้องกันไปสิบชั้นผมครับป้องกันไปสิบชั้น มันจะเจาะข้อมูลไม่ได้เป็นรายบุคคลนะครับหรือได้ก็จะแค่เป็นรายบุคคลแค่นั้น ไม่สามารถไปสู่รายอื่นได้ ส่วนในระบบดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยบอกครับไปเบิดครับถ้าเจาะได้ผู้หนึ่งเลยไปเบิด
เส้นผมบังหัวเข้า
นี่เป็นสิ่งที่คู่โคกอะ วิตกกังวลนะครับคือกัน
ที่มาเจอน้อง
นะครับพี่น้องก็ระมัดระวังเด้อนะครับรัฐบาลนี่ส่งเสียงไปถึงรัฐบาลว่ามีวิธีการป้องกันจังได
เลย
ตั้งแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มาลักเอาเงินจากบัญชีพี่น้องไป ตำรวจก็ยังตามจับบ่ได้อยู่ครับ
เว้าเป็นภาษา
อันนี้ที่ไปตามจับให้ละห้าสิบล้านคนพร้อมกันเนี่ยเอา
ได้หมดเลยว่ะ
นี่ละนี่ละอันตรายที่สุดนะพี่น้องคิดเบิ่งคักๆก็แล้วกันนะครับนี่เตือนกันบอกกันด้วยความหวังดีนะครับพี่น้องผมบ่ได้มา
บางคำกัน
เกลียดชังยังรัฐบาลดอกแต่มันเกิดความห่วงใยก็ส่งเสียงไป
เอาความจริง
สะท้อนไปถึงรัฐบาลก็แล้วกัน
สาวเมืองสยาม
สำหรับผู้ยาผู้ยิ่งนะครับผู้แสบผู้สาวผู้วาวผู้แพ้วที่เขามาเบิ่งช่องคู่โคกก็ขอบคุณหลายๆเด้อ นะครับ แต่ว่าผู้สาวผู้ใดเบิ่งแล้ว ท่านที่ตนผู้เฒ่ายังคู่โคกก็ติดต่อเฟซมาแน่ก็แล้วกันเด้อครูโคกว่าซั่น <laughs> อย่าเว้านำ ตอนนี้โสด <laughs> โสดมั้ง
คนไหนคนนี้จะต้องมานอนประจำ
โสด <laughs> โสดมาดนละครับนะบ่มีผู้ใดทักจักเทื่อดอก ทักมาก็มีแต่ขี้ตัวเออทักมาก็เจ้าก็โอ้ยเฒ่าย่ำยางอยู่ว่าซั่นโอ้ยนะถ้าผู้ใด
อย่าง
รักจริงหวังแต่งอยากมีครอบครัวผุนนำผ้าสร้างสาครอบครัว ประกาศตัวเลยเด้ครับว่า <laughs> ติดต่อมาก็แล้วกันครับหน้าผู้ให้จังซี่ล่ะเอาแต่สาวเรายังเปิดใจได้ผู้โง่ก็เปิดอกเกื้อนล่ะครับเปิดอกเปิดใจเกื้อนแล้วว่าเนาะอ้าวพี่น้องผมบัดนี้อยากได้เมียแล้วว่าเนาะขอบคุณขอบคุณทุกคนครับอย่าด่าผู้โง่ด้วยล่ะม่วนๆกันกับพี่น้องผมสวัสดีครับ
อยากกินไก่ก็กิน กินหมูก็กิน
แม่น
กินข้าว
มี
น้อยแล้วก็ติดต่อ
มีกินอีกแล้วมื้อนี้
ลาวยังที่หลายพื้นที่เนาะ อืม เพื่อมันสินะ พอเฮามาอยู่ที่มัน มันบ่อยากไปไกล มันบ่อยากที่มัน ภาษาก็บ่ค่อยเว้าก็บ่ได้เนาะ ก็เลยว่า อ๋อ ก็เลยมาอยู่ที่นี่
เป็นอยู่
อ๋อ
เออความจริงภาษานี่คือหากก็ได้เคยได้ฟังเป็นครั้งทำอิฐได้ม่วนได้เนาะ
แต่ว่าตัวหนังสือเขาเจ้าจะเป็นแบบไทยเป็นตัวจีนเลยเด้
เอามีมีตัวหนังสือได้ป่ะ
มีมี
มีป่ะ
เป็นตัวจีนเลย
แม่ เป็นตัวจีนเลย
อ๋อ น้องเขียนก็ได้ป่ะ
จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะสุดท้ายเห็นเขาเจ้าเฮ็ดหีบโอ้โหแดดออกละ
อ๋อแต่ก็
เดี๋ยวโอเคเนาะโอ้โอกาสดีที่ได้เจอกับน้อง
เออ
หญิง
แม่น
ผู้เฮือนเพิ่นน่ะว่าที่บ้านเดียวกัน
อ๋อแถวๆโหอยู่ โหแถวๆบ้านแปะบ้านฮักท่าผ้าทองเนาะ
แม่นแหละ
โอเคทุกคนเดี๋ยวโอ้เป็นลูกสาวละ
อยู่ซะละ
วาสนาไผเดเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหมูแล้วเป็นอ่าสาวอีเมียนี่เป็นอ่าสาวที่ดูมัน
เลยแม่นแม่นแม่น
ดูมัน อ่า
สังเกตจากการเฮ็ดสวนเฮ็ดอิหยังของเขาเขาเจ้าเป็นเป็นแต่ว่าเป็นชนเผ่าที่ดุมันนะ
แม่น
แล้ว